สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนพดล กรรณิกา ผู้ก่อตั้งสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีดรณัฐวงศ์เนียม นักกฎหมายมหาชน ออกมาวิพากษ์วิจารณ์โจมตีซุปเปอร์โพลกรณีผลประมาณการจำนวนที่นั่งสสของซุปเปอร์โพลไม่ครอบคลุมผิดหลักวิจัย ทำนายไม่ต่างจากหมอเดาไร้ความน่าเชื่อถือว่า ตนในฐานะผู้ก่อตั้งซุปเปอร์โพลขอชี้แจงฐานคติของดรณัฐว่า ซุปเปอร์โพลได้ใช้เครื่องมือใหม่ที่เรียกว่า Net Assessment หรือการประเมินขั้นสุทธิสำหรับสังคมไทย เครื่องมือนี้เป็นนวัตกรรมเครื่องมือด้านข้อมูลด้วยการวิจัยทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพจริงโดยการเก็บข้อมูลแบบผสมผสาน ทั้งข้อมูลทุติยภูมิ ปฐมภูมิ การสัมภาษณ์ และให้คนตอบตอบเองผ่านทางโทรศัพท์ และเดินเคาะประตูบ้าน ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย และพื้นที่มาสร้างโมเดลคณิตศาสตร์ และผลลัพธ์ในการออกผลการศึกษาจำนวนที่นั่งสสครั้งนี้ จึงเป็นไปได้ไหมว่า ฐานคติของดรณัฐอาจจะคลาดเคลื่อนไปเกินขอบเขตความเชี่ยวชาญด้านกฎหมาย ที่ล้ำเส้นเข้ามาในขอบเขตความเชี่ยวชาญกันคนละด้าน ที่คณะทำงานของซุปเปอร์โพลสะสมการทำงานด้านข้อมูล ความแม่นยำตามหลักสากลมากว่า ยี่สิบ ปี จึงขออธิบายหลักการการศึกษาประมาณการจำนวนที่นั่งสสครั้งนี้ดังนี้ หนึ่ง คำนิยามศัพท์ที่ใช้คำว่าฐานคติอาจจะหมายรวมถึงสิ่งที่บางคนแสดงออกโดยไม่รู้สึกตัว เร่งรีบ อาจเกิดจากอคติ ความรู้เท่าไม่ถึงการ และพฤติกรรมของคนนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่ ที่จำเป็นต้องได้รับการชี้แจงเพื่อพัฒนาในทางที่ดีขึ้นต่อองค์ความรู้ ข้อเท็จจริงมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัว สอง ผลการศึกษาของซุปเปอร์โพลในการประมาณการจำนวนที่นั่งสสแบ่งออกเป็นสองส่วนคือจำนวนที่นั่งแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง สี่ร้อย ที่นั่ง และจำนวนที่นั่งแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย ที่นั่ง อธิบายเบื้องต้นได้ดังนี้ วงเล็บหนึ่ง ซุปเปอร์โพลมีการเก็บข้อมูลสถิติผลการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และสำรวจเกาะติดทัศนคติความคิดเห็น และพฤติกรรมของประชาชนในทางการเมืองมาโดยตลอด จึงได้ใช้ Mathematical Model กับตัวเลขที่ค้นพบทุกเขตเลือกตั้งที่ผ่านมา จึงทำมากกว่าการทำโพลเพียงอย่างเดียว เครื่องมือนี้เรียกว่า Net Assessment หรือการประเมินขั้นสุทธิ ซึ่งเครื่องมือนี้มีอยู่จริง และกลายเป็นสำนักงาน Net Assessment ในเพนตากอน กระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกา ที่ผมเคยไปศึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้าน Net Assessment ที่นั่นเป็นเวลา สอง ปี Net Assessment ช่วยทำให้เห็นภาพอนาคตที่ชัดเจนแม่นยำว่าอะไรจะเกิดขึ้นลองใช้ Search Engine ค้นดูได้ วงเล็บสอง สิ่งที่ค้นพบคือปัจจัยสำคัญต่อการตัดสินใจเลือกตั้งของประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่ย้ายขั้วและการย้ายพรรคของผู้สมัครไม่มีผลต่อการตัดสินใจทางการเมืองแบบหน้ามือเป็นหลังมือและปัจจัยอื่นๆก็เช่นกัน เมื่อปัจจัยสำคัญส่วนใหญ่เหมือนเดิมจึงทำให้การเก็บค่าสถิติจากทุกเขตเลือกตั้งในเชิงปริมาณที่มากกว่าการทำโพลสามารถนำมาเป็นผลศึกษาความเป็นไปได้ของจำนวนที่นั่งสสแต่ละเขตเลือกตั้งได้ และพบด้วยว่าประชาชนส่วนใหญ่เลือกคนไหนก็คนนั้นแหละประชาชนชอบพรรคไหนก็พรรคนั้นแหละโดยคณะทำงานซุปเปอร์โพลเก็บข้อมูลต่อเนื่องที่เป็น Empirical Data มาเติมใน Math Model และยังเหลือเวลาอีกประมาณ สามสิบ วันก่อนวันเลือกตั้งเชื่อมั่นว่าจะให้ความแม่นยำซึ่งดอกเตอร์ณัฐน่าจะสืบค้นประวัติความแม่นยำของซุปเปอร์โพลได้ไม่ยาก วงเล็บสาม ซุปเปอร์โพลใช้ตัวอย่าง หกพัน กว่าตัวอย่างที่ครอบคลุมหลากหลายด้านเพศอายุอาชีพการศึกษารายได้และภูมิภาคทั่วประเทศเพื่อประมาณการจำนวนที่นั่งสสแบบบัญชีรายชื่อมีผลระบุผลการศึกษาแบบจุดและแบบช่วงอย่างชัดเจนในตารางและขนาดตัวอย่างเท่านี้มากกว่าหลายครั้งที่ผ่านมา โดยครั้งหนึ่งช่วงลงประชามติรัฐธรรมนูญซุปเปอร์โพลสำรวจตัวอย่างเพียง หนึ่งพัน เศษจากผู้มีสิทธิ์ลงประชามติกว่า ห้าสิบ ล้านคนทั่วประเทศ ซุปเปอร์โพลระบุว่าร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดห้า เห็นชอบต่อมากกต.ประกาศว่าร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดสี่ เห็นชอบนอกจากนี้ในการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมากกว่า สี่ ล้านคนซุปเปอร์โพลสุ่มสำรวจเพียงไม่กี่พันตัวอย่างประมาณการล่วงหน้าว่าอาจารย์ชัชชาติจะได้หนึ่งล้านสามแสนคะแนนและอาจารย์ชัชชาติท่านก็ได้ประมาณนั้น ส่วนกรณีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ดอกเตอร์ณัฐยกมาจำนวน ห้าสิบสองล้านสองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่สิบห้า นั้น แต่ซุปเปอร์โพลได้ตัวเลขที่รวบรวมจากทะเบียนราษฎร์กรมการปกครองจำนวน ห้าสิบสามล้านเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คนณเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความแตกต่างกันประมาณร้อยละ หนึ่งจุดห้า แต่ไม่ว่าจากฐานใดก็ตามถ้าผิดพลาดก็ยังไม่ทราบชัดเจนว่าแหล่งที่มาของใครผิดพลาดแต่คลาดเคลื่อนแตกต่างกันร้อยละ หนึ่งจุดห้า น่าจะยอมรับได้ในทางสถิติ วงเล็บสาม การชี้แจงทั้งสองข้อข้างต้นจึงเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ไม่ใช่แบบที่ดอกเตอร์ณัฐกล่าวมาแบบเป็นฐานคติส่วนตัวแต่ซุปเปอร์โพลเคารพในทุกศาสตร์แม้แต่หมอดูต่างๆซุปเปอร์โพลจะไม่ดูถูกดูแคลนคนอื่นทำให้เกิดการกินแหนงแคลงใจกัน สี่ ตนคิดว่าดร.ณัฐเป็นนักกฎหมายมหาชนที่เก่งคนหนึ่ง แต่จะก้าวข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของความเชี่ยวชาญด้านวิทยาการข้อมูล ก็น่าจะศึกษาค้นคว้า และมีประสบการณ์ที่สะสมมามากเพียงพอ ทั้งนี้จากวันนี้ถึงวันเลือกตั้งเหลืออีกประมาณ สามสิบ วัน ซุปเปอร์โพลจะเติมข้อมูลเชิงประจักษ์เข้าไปใน Math Model และอัปเดตต่อเนื่อง จึงขอให้แต่ละฝ่ายพิจารณา ซุปเปอร์โพลมีหลักการการทำงานที่เป็นวิทยาศาสตร์และหลักสถิติมากกว่าฐานคติส่วนตัวของคนใดคนหนึ่ง Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ